สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปกันที่บอสบอลแฉมีการล็อบบี้โปรแกรมฟุตบอลไทย บอสบอลศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดแบบดุเดือดเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าเขาก็ล็อบบี้กันตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้ที่นัดให้แต่ละสโมสรคุยกันตอนบ่ายโมง และส่งลิงก์ให้นักข่าวคุยกันตอนบ่ายสอง ถ้าให้บอลพูดตรงๆนะเขาสร้างภาพคือเขาตั้งธงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนผมรู้แล้วว่าบทสรุปวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยลีกจบ ส่วนลีกครับ ต้องเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมรู้หมดแล้วตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งโปรแกรมใหม่มันไม่โอเคตรงที่ว่าตอนฟีฟ่าเดย์กับดูไบครับ เขาพูดมาแล้วว่าสมาคมเสนอไปว่าไม่ต้องอุ่นเครื่องกับเนปาลและซูรินาม เพราะไทยลีกวางแผนจะได้สลับเอาโปรแกรมไปเตะใน สอง สัปดาห์นั้นได้ สอง เกม หรืออาจถึง สอง เกม เพราะทางไทยลีกมองแล้ว อันนี้บอลต้องชมแชมป์กรวีปริศนานันทกุลนะ แชมป์เขาคิดการไกลแล้วว่าโปรแกรมซีเกมนัดแรกวันนี้เดือนนี้ ฉะนั้นถ้าเราสลับโปรแกรมให้ไทยลีกไปยัด สอง สัปดาห์ช่วงฟีฟ่าเดย์และดูไบคัพ เอาโปรแกรมไทยลีก สาม นัดไปเล่น สุดท้ายไทยลีกจะจบสิ้นเดือนเมษายน และเราก็มีการเตรียมทีมไปเวียดนาม ซึ่งผมคุยกับแชมป์ แต่แชมป์ก็เชื่อมั่นในคนที่เขาบอกว่าจะเคลียร์ได้ คือเคลียร์ได้หมด เดี๋ยวจะเคลียร์ให้ทุกสโมสร ไม่มีปัญหาหรอก ไทยลีกต้องปรับโปรแกรมจบวันที่ เจ็ด ซึ่งอันนี้เป็นความผิดสมาคมที่ไปเชื่อใจกับคำพูดที่เขาพูด ยืนยันว่าผมไม่ปล่อยแน่นอน ผมพูดอย่างเห็นแก่ตัวเลย แฟนฟุตบอลจะด่าว่าเห็นแก่ตัวก็ไม่เป็นไร บอลคิดถึงทีมตัวเองว่ามีเป้าหมายต้องการคว้าแชมป์ลีกครับ ถ้าปล่อยนักเตะไปเล่นซีเกมสี่นัด คิดในแง่ร้าย ถ้านักเตะเจ็บขึ้นมาจะทำยังไง ซึ่งผมคุยกับทางพี่โย่งและมาโน่หมดแล้ว ว่าจะเอาใครจากชลบุรีไปบ้าง ซึ่งเขาจะเอาไปทั้งหมด หก คน โดย สิบเอ็ด คนแรกของทีมชาติ เขาเอาชลบุรีไป สาม คน แต่ถ้ามีใครเจ็บขึ้นมา วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ที่ต้องเล่นในลีกครับ ถ้าตัวจริงเจ็บกลับมาจะทำยังไง หรือมองในแง่ดี ทีมชาติใดเข้าชิง เล่นไป หก เกมติดต่อกันนักเตะไม่เจ็บ แต่ถ้านักเตะมีอาการล้าขึ้นมา แล้วต้องบินกลับมาเล่นลีกครับ ต่อจะทำยังไง ถ้าเป็นโปรแกรมเดิมทั้งหมดผมโอเค ตัวหลัก สาม คนของชลบุรีผมก็ยอมปล่อย ซึ่งนัดวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชลบุรีจะไปเยือน บี จี ปทุม เราปล่อยนักเตะ สาม คนนี้ไปเลย ผมยอมเสียสละให้กับทีมชาติ ทางชลบุรี เอฟ ซี ไม่ต้องไปสวยหรูหรอก ส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเอง มันคงไม่ได้ไปที่ สอง หรือที่ สาม หรอก อย่างรู้สุดชลบุรีอยู่ที่ ห้า ก็ตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ผมบอกพี่โย่งเสมอว่าชลบุรีทุ่มเทให้กับทีมชาติ เราให้ความร่วมมือมาตลอดที่ผ่านมา ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ หลุดลิสต์รายชื่อ ห้าสิบ แข้งชุดซีเกม หลุดรายชื่อ ห้าสิบ ผู้เล่นที่ลงทะเบียนสู้ศึกซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีดังนี้นะครับ กวินธรรมสัจจานันท์ อนุศักดิ์ใจเพชร จตุรพัฒน์สัตธรรม ฟิลิปโรเลอร์ วิลเลียมวอเดเชอร์ สิทธาบุญล่า ธีรศักดิ์เผยพิมาย อิรฟานดอเลาะ สุพนัทเหมือนตา นพพล ละครพล นาคิน วิเศษชาติ สารัตยูเย็น วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สุพนัท สวดทรง สุพันธ์ทองสง พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ทรงชัยทองฉ่ำ กฤษดากาแมน ฉัตรมงคล เรื่องธนาโรจน์ จักรพงษ์แสนมหุง บุคคลีเลมดี ราชตะ หมอรักษา จิษณุพงษ์โชติ วิรเทพป้อมพันธ์ ปุรเชษฐ์ทอดสนิท กรวิทยสา จักกิจพลพล กิติพงษ์แสนสนิท เมธีสารคำ เอกนิษฐ์ปัญญา ทิติทุมพร ณรากรนุ่มจันทสกุล ชนะพัฒน์บัวพันธ์ โสพลวิทย์ รักญาติ ธีรพัฒน์เหล่าหบุตร เกียรติพลอุดม พาทริกกุสตาฟสัน อมรเทพเมืองดี อานันต์ยอดสังวาน สกุลชัย แสงโทโพ วันชาติชูสง กสิดิตกาลสินธุ์ พงศกร ตรีศาสตร์ วรวุฒิสุคุณา ปัญญาวัฒน์ นิสังลำ จนทานเข็มดี ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัช เบนจามินเดวิส อาชิตพล คีรีลม ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ ดาวซัลโวตลอดกาลถ้วยเอเชีย ชี้เกมเปิดหัวเชียงรายสำคัญสุดๆ ดายัน ดามยาโนวิช กองหน้าวัย สี่สิบ ปี ชาวมอนเตเนโกรของสโมสรฟุตบอลคิชี เอส ซี ยอดทีมแห่งลีกฮ่องกง และรั้งตำแหน่งผู้ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ที่ สี่สิบ ประตูจากการลงรับใช้ สี่ สโมสร เอฟ ซี โซ ซูวอนซัมซุง บลูวิง คิชี เอส ซี ออกมาแสดงความเชื่อมั่นก่อนเกมนัดแรกศึกสโมสรเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ของ เอ เอฟ ซี ว่ายังกระหายความสำเร็จและพร้อมที่จะเริ่มต้นกับเกมพบกับเชียงราย ยูไนเต็ดของไทยในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราประสบความสำเร็จอย่างพิเศษในปีที่แล้ว มันคือความต่อเนื่อง แต่ปีนี้สถานการณ์แตกต่างกันพรีเมียร์ลีกฮ่องกงถูกระงับมันเป็นครั้งแรกในอาชีพนักฟุตบอลที่ไม่มีฟุตบอลในประเทศ และไม่มีการฝึกซ้อมเป็นเวลา สอง เดือน ด้วยปัญหาโควิดแพร่ระบาด หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างไรก็ตาม ก็มีบางสิ่งที่เราควบคุมได้ และที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นในตัวเอง มองโลกในแง่ดีทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราอาจเขียนประวัติศาสตร์ใหม่เกี่ยวกับเรื่องราวของซินเดอเรลล่าใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก เกมกับเชียงรายยูไนเต็ดจะเป็นเกมที่สำคัญที่สุด เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมและสามารถบรรลุสิ่งมหัศจรรย์ได้หรือไม่ และเรามุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วเจอกันใหม่กับไทยฟุตบอลนิวส์ครับ กับแอดมินจูเนียร์ก็สามารถรับชมคลิปต่อไปของ Big Admin ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ